ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม สองแผนการ สองกะโหลก เฉลิมฉลองเป่ยเหลียงใหม่ หนึ่งคุกเข่าของแม่ทัพสวามิภักดิ์ครั้งนี้ ประหนึ่งคุกเข่าบนหัวใจของราษฎรอย่างประมุขหลิวและหลิวหนีหลง จงหงอู่ก้มหน้ามองพื้น เขาหวาดกลัวกระบี่เหินของสีเฟิ่งเหนียนก็จริง แต่ที่ทำให้เขาพรั่นพรึงของแท้ของจริงก็คือ ความกำเริบเสิบสานของซื่อจื่อผู้นี้ เขาจดจำได้ชัดแจ้ง หลังจากฮ่องเต้พระองค์ก่อนสวรรคต สีเฟิ่งเหนียนซึ่งยังเยาว์ในตอนนั้น ร้องรำทำเพลงเพราะความสุขสงบบนเขาชิงเหลียง ทั้งเมืองต่างมองเห็นโคมไฟส่องสว่าง ได้ยินลำนำเป่ยเหลียงรุ่งโรจน์สยบวิญญาณ จงหงอู่กลำศึกบนหลังอาชา เลื่อมใสเฉินจือเป้า แต่ไม่หวาดกลัวเทพสัปยุทธชุดขาว พร้อมทวนสุราเหมยที่ไม่เคยปรากฏตัว จงหงอู่แข่งแย่งอำนาจทางทหารกับเยียนวนหลวนมาหลายปี แต่ไม่กลัวความเจ้าเล่ห์โหดเหี้ยมของผู้บัญชาการทัพทหารราบผู้นี้ เนื่องเพราะคนเหล่านั้น ล้วนเป็นคู่ต่อกรที่ยึดถือกฎเกณฑ์ หรือต่อให้เป็นฉูลู่ซัน เมื่อได้พบหน้ากันก็มักยิ้มตาหยี ไม่มีท่าทีคุกคาม แต่สีเฟิ่งเหนียนนั้นแตกต่างออกไป จงหงอู่ไม่ทราบเลยแม้แต่น้อยว่า ขีดจำกัดต่ำสุดของสีเฟิ่งเหนียนอยู่ที่ใด จุดนี้นับว่าน่ากลัวที่สุด หากเจ้าหนุ่มที่ควบคุมกระบี่สังหารจงเฉิงซินบุตรชายเพียงคนเดียว หรือถึงขั้นสังหารตัวเขา หลังเหตุการณ์แล้ว เป่ยเหลียงอ๋องมีหรือจะสังหารบุตรชายตนเองชดเชยให้สกุลจง จงหงอู่ถึงขั้นคิดแล้วว่า หลังเหตุการณ์วันนี้จะกลับเข้าทัพเป่ยเหลียง ข่มตาพยักอีกครั้ง แล้วประลองกระบวนท่ากับซื่อจื่อเตี้ยนเซี่ยผู้นี้ให้ดี เจ้าเป็นเป่ยเหลียงอ๋อง แม่ทัพอย่างข้าขวางไม่ได้ แต่เจ้าอยากเป็นอย่างสาแก่ใจ ต้องผ่านด่านแม่ทัพอย่างข้า และทหารม้ากว่าสิบหมื่นนายเบื้องหลังข้าไปก่อน สีเฟิ่งเหนียน สีเป่ยจือ เฉินเลี่ยงซี ชิงเหนียวและวังจือที่อยู่ในโถง มีบัณฑิตอ่อนแออย่างเห็นได้ชัดอยู่สองคน เป็นพวกไม่สลักสำคัญในสายตาจงหงอู่ หากสีเฟิ่งเหนียนให้ชิงเหนียวที่เคยสำแดงฝีมือหรือวังจือลงมือ ก็เท่ากับยอมรับว่าให้ผู้อื่นกระทำการแทนได้ทุกเรื่อง ถึงขั้นเป็นเป่ยเหลียงอ๋องแทนได้ แต่ถึงสีเฟิ่งเหนียนลงมือเอง จงหงอู่ก็ไม่มั่นใจว่าจะเผชิญหน้ากับตัวประหลาดที่ควบคุมกระบี่เหินได้ กล่าวอีกอย่างก็คือ พ่ายแพ้ให้เยียนหวนหลวน จงหงอู่ยอมรับว่าตนเองเคราะห์ร้าย ตายด้วยน้ำมือเฉินจือเป้า นับว่าตายอย่างมีเกียรติ แต่ตายอย่างไม่กระจ่างในสถานที่ทรุดโทรมแห่งนี้ด้วยฝีมือสีเฟิ่งเหนียน นับเป็นเรื่องอันใดกัน สีเฟิ่งเหนียนเก็บกระบี่เข้าชายแขนเสื้อ เดินไปประคองจงหงอู่ ขณะจงหงอู่ค่อยๆลุกขึ้น ก็เอ่ยด้วยเสียงที่ได้ยินเพียงสองคนว่า คิดกลับไปเป็นแม่ทัพสวามิภักดิ์หรือ อาจสายไปแล้ว หยวนจั่วจงจะแทนที่ตำแหน่งของเจ้าในไม่นาน ส่วนผู้พิทักษ์แดนที่ว่างเว้นของเฉินจือเปา เจ้าและเยียนวนหลวนอย่าได้คิด รังแกกันเกินไปแล้ว เป็นวิธีถอนฟืนใต้กระทะที่โหดเหี้ยมอำมหิต จงหงอู่มองซื่อจือด้วยสายตาโมโหเดือดดาล เอ่ยเสียงทุ้มว่า หยวนจั่วจงจะสยบจิตใจผู้คนได้จริงหรือ เตียนเซียมั่นใจเกินไปแล้วหรือไม่ ความในแฝงก็คือ ข้าจงหงอู่เป็นพระโพธิสัตว์ที่ได้รับการยกย่องบูชาเพียงผู้เดียวในอารามใหญ่แห่งนี้มาสิบกว่าปี มีลูกศิษย์ลูกหานับไม่ถ้วน หยวนจั่วจงอาจมีบารมีเพียงพอในพื้นที่เล็กๆอย่างทัพอาชามังกรต้าเสีย แต่ใช่จะมีบารมีในผืนนาดีไพศาลของทัพม้ากว่าสิบหมื่น สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเล็กน้อย เอ่ยว่า จงหงอู ข้ารู้ดีว่าตอนนี้เจ้าอยากระบายความทุกข์กับสีเซียว วางใจ ข้าจะทำให้เจ้า กระทั่งประตูใหญ่ของจวนเป่ยเลียงอ๋องก็เข้าไปไม่ได้ จงหงอู่ เอ่ยเสียงเบาประเสริฐซ้ำกันหลายครั้ง สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยสืบเนื่อง เจ้าอาจกำลังตรึกตรองว่าการกระทำของข้าเช่นนี้ ย่อมทำให้พวกแม่ทัพผิดหวัง ถึงตอนนั้น เจ้าจะได้จัดลูกสมุนคอยปลุกปั่น สร้างสถานการณ์ให้เจ้ากลับเข้าทัพ เจ้าวางใจได้เช่นกัน ผู้ใดกล้าพูดพาม หยวนจั่วจงจะพายเรือตามน้ำ ให้พวกเขาออกจากทัพเปยเหลียง เขากำลังกัดกลุ่ม ที่ไม่มีที่ว่างแทรกสมุนรู้ใจเข้าไปอยู่พอดี สีหน้าจงหงอู่ผกผันเล็กน้อย คราวนี้เขาเริ่มมองบุรุษหนุ่ม ที่ตั้งแต่ออกจากท้องแม่ก็ถูกเขาดูแคลนอย่างจริงจัง สีเฟิ่งเหนียนโบกชายแขนเสื้อ เอ่ยด้วยใบหน้ายิ้มแย้มกับวังจือ แม่ทัพวัง ยังไม่รีบแก้มัดคุณชายจงอีก โบกชายแขนเสื้อยังขอไปทีเช่นนี้ ก็ทำให้นกหวาดเกาทันอย่างจงเฉิงซินตระหนกจนหน้าถอดสี นอนราบกับพื้น เอ่ยเสียงสะอื้น เรียนเตี้ยนเซี่ย ไม่ต้องแก้มัด ข้านอนก็ดีแล้ว จงเฉิงซิน กลัวว่าซื่อจือเตี้ยนเซี่ยที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ พอแก้มัดตนแล้ว เกิดขวางหูขวางตา ควบคุมกระบี่เหินมาบั่นคอ นอนแกล้งตายกับพื้นยังปลอดภัยแก่ชีวิตมากกว่า วาจาแก้แค้นอันใดเทือกนั้น ต้องรอกลับถึงจวนอย่างปลอดภัยแล้วค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้จงเฉิงซินตัดสินใจแล้วว่า หากมิใช่บิดาเป็นฝ่ายมาแก้มัดให้หลังจากปณีประนอมกับซื่อจือเตี้ยนเซี่ยแล้ว ตีให้ตายเขาก็ไม่ลุกขึ้นเด็ดขาด สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเอ่ยว่า บุตรชายเจ้าเหมือนว่าเป็นประเภทเดียวกันกับข้า ไฉนไม่เห็นเจ้าหักมือหักขา ไม่ให้เขาออกไปทำขายขี้หน้าผู้คนเล่า สีหน้าจงหงอู่เขียวปัด ไม่เปล่งสักคำ สีเฟิ่งเหนียนตบบ่าจงหงอู่อย่างไร้มารยาทกฎเกณฑ์ถึงที่สุด ไม่ส่งแล้ว จำไว้ เก็บศพพร้อมคุณชายจงด้วย จงหงอู่หน้างำเดินไปแก้มัดให้จงเฉิงซิน จากนั้นอุ้มศพถังรุ่ยบุตรชายของสหายที่คบค้ากันมาหลายชั่วคน ส่วนนายกองผู้นั้นไม่แม้แต่จะมอง ก่อนจงหงอู่ออกจากโถงใหญ่ คิดดึงทวนขึ้น สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยเสียงเรียบ ทิ้งไว้ จงหงอู่หันไปมองซื่อจื่อเตี้ยนเซี่ยที่ไม่มอบบันไดให้ลงแต่อย่างใดปราดหนึ่ง รีตาแล้วยิ้มยิ้ม จงเฉิงซิน จู่ๆก็ฉุกคิดขึ้นได้ ไม่สนใจสีหน้าของบิดา รีบรวบรวมความกล้าหมุนตัวไปค้อมเอว เอ่ยอย่างประจบนอบๆได้ฟังว่าความรู้ด้านกลาบกลอนของซื่อจื่อเตี้ยนเซี่ยโดดเด่นเหนือใคร ในจวนของข้าน้อย มีแท่นฝนหมึกโบราณนามว่าปาไป ยามสัมผัสให้ความรู้สึกวิเวกไร้ซุ้มเสียง ฝนหมึกออกมาเข้มข้นเป็นประกาย กลับไปแล้วจะให้คนนำมามอบให้เตี้ยนเซี่ยชื่นชม สีเฟิ่งเหนียน สมแล้วกับฉายาจอมเสเพอันดับหนึ่งของเป่ยเหลียง ยิ้มตอบว่า ตามีแววดีกว่าบิดาเจ้า เดิมทีตำแหน่งผู้ว่าการหลงจิงจิ้นเจ้าเลิกหวังได้แล้ว แต่เห็นเจ้ารู้จักสถานการณ์ วันนี้ไปรับตำแหน่งเถอะ สองพ่อลูกเดินออกจากพักปลามังกร ศพของทางจื้ออี้นอนขวางบนสนามฝึกยุทธ ไม่มีผู้ใดสนใจ จงเฉิงซินไม่สนใจมารยาทพิธีแล้ว เดินนำหน้าจงหงอู่ หวาดกลัวหนึ่งกระบี่แทงทะลุหัวใจจากด้านหลังอย่างแท้จริงแล้ว ด้วยพื้นฐานทั้งครอบครัว เขารู้ว่าโลกนี้มีศาสตร์กระบี่เหิน นักเกาะกินในจวน มีสองคนเป็นมือกระบี่เลื่องชื่อ มักถกเถียงกันว่า เจตกระบี่ของหลี่ฉุนกังแข็งแกร่งกว่า หรือศาสตร์กระบี่เหินสังหารคนของเติ้งไท่เออเป็นเลิศกว่า มือกระบี่สองคนนั้นทุ่มเทสุดฝีมือ ยังควบคุมกระบี่ได้เพียงไม่กี่เฉีย คราวนี้ได้เห็นสีเฟิ่งเหนียนควบคุมกระบี่สังหารคนโดยไร้รูปรอย ทำให้จงเฉิงซินเปิดหูเปิดตาครั้งใหญ่ หากเป็นช่วงเวลาปกติและในฐานะอื่น คงได้เชิญเข้าจวนดื่มกินสนทนากันสักครั้ง ให้เลือกสาวใช้งดงามอรชรตามใจชอบ จงเฉิงซินนั่งกลับเข้าไปในรถม้า หินก้อนใหญ่ในใจในที่สุดก็วางลงพื้น ร่างอ่อนระทวยพิงผนังรถ ถามอย่างระวัง ท่านพ่อจะทำอย่างไรดี ผู้ว่าการหลงจิงจิ้นจะเป็นหรือไม่เป็น จงหงอู่ยิ้มเย็นชาเอ่ยว่า เป็นไฉนจะไม่เป็น นี่คือของกำนันที่แม่ทัพใหญ่มอบให้สกุลจง มิใช่สีเฟื่องเหนียนเป็นใหญ่ จงเฉิงซินไม่คิดเช่นนั้นแต่ไม่กล้าเอ่ยแยง เหลือบเห็นศพของถังรุ่ยจึงรีบขยับบั้นท้าย นั่งห่างออกไปสักหน่อย จงหงโอเห็นความเคลื่อนไหวนี้ก็ถอนหายใจ ได้บุตรในยามชรา จึงทั้งรักทั้งตามใจจงเฉิงซิน ใจจริงไม่อยากให้จงเฉิงซินเสี่ยงอันตรายตามชายแดนกลายเป็นศพห่อหนังม้ากลับมา นอกจากความรู้สึกเห็นแก่ตัวในใจนี้แล้ว ยังเป็นเพราะจงหงอู่ มองแนวโน้มอีกยี่สิบปีได้กระจ่างกว่าผู้ใด บัดนี้แม่ทัพยุทธครองอำนาจบริหารบ้านเมือง ข้อเสียปรากฏให้เห็นอย่างช้าๆ ตำแหน่งผู้ว่าการย่อมถูกปัญญาชนแทนที่ ไม่คาดหวังให้เป่ยเหลียงอ๋องยกจ้องบุญด้อยค่าบู อย่างย่ำแย่ที่สุดคือ ทั้งสองฝ่ายอยู่ในสภาวะสูสีเสมอกัน เหล่านี้ล้วนเป็นแนวโน้มของสถานการณ์ใหญ่หลังใต้ล่าสุขสงบ มิใช่แม่ทัพใหญ่เพียงผู้เดียวจะขัดขวางได้ จู่ๆ จงเฉิงซินก็นึกเสียดายแท่นฝนหมึกไปป่าที่รักเสียยิ่งกว่าอนุตัวโปรด ถามอย่างหวาดหวั่น แท่นฝนหมึกโบราณนั่นจะมอบหรือไม่มอบดี จงหงอู่ตะลึงตาใส่ จงเฉิงซินรีบยิ้มแย่ ไม่มอบไม่มอบ จงหงอู่ทุบกำปั้นบนพื้นรถ เอ่ยเสียงทุ้ม พฤติกรรมของเจ้าสีเฟื่องเหนียนไม่ถูกทำนองคองธรรม อย่าโทษว่าข้าจงหงอู่กระทำการใดไม่เข้าขั้น จงเฉิงซินตะลึงงัน ไม่มองศพที่เมื่อวานยังดื่มสุราอย่างสำราญร่วมกัน ขยับเข้าใกล้แล้วถามว่า ท่านพ่อท่านจะกบฏหรือ จงหงอู่โมโหที่บุตรชายไม่ได้ความ พยายามหายใจให้เป็นปกติ ถามกลับว่า แม่ทัพใหญ่ยอมให้ขุนนางบุญหักหลังออกจากเปยเหลียง เจ้าเคยเห็นแม่ทัพยุทธกี่คนทรยศเปยเหลียงและยังรอดชีวิต จงเฉิงซินก้มหน้าเอ่ยพึมพำ เรื่องนี้ข้าไหนเลยล่วงรู้ จงหงอู่เงื้อมือขึ้นมาจะตบหน้าบุตรชาย แต่เงื้อง่าอยู่อย่างนั้น ไม่ได้ตบลง ก่อนหดมือกลับ เอ่ยเชื่องช้าว่า โลกล่านี้ ไม่มีแม่ทัพรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งตลอดกาล เยี่ยไปขุยหนึ่งในสิบสามเอกแห่งชุนชิว เดิมทีนับว่าเป็นหนึ่งในนั้น แต่สมรภูมิซีเลย บ้านแตกแผ่นดินล่มสลายพ่ายแพ้อย่างราบคาบ นี่คือจุดที่ร้ายกาจของแม่ทัพใหญ่ ล้มได้ยิ่งลุกได้ วันนี้จงหงอู่พ่ายแพ้เป็นเพราะประมาทเกินไปไม่นับอันใด จงเฉิงซินหันหน้าขวับ อุทานอย่างตระหนก ท่านพ่อ หรือท่านจะร่วมมือกับเยือนเหวินหลวน จิงจอกเฒ่าที่มีแต่ความชั่วร้ายเต็มท้องหรือ จงหงอู่ยิ้มอย่างปลาบปลื้ม ไม่ได้พยักหน้าหรือส่ายหน้า เรื่องแบบนี้ สองพ่อลูกรู้แน่แก่ใจก็พอ รถม้าหยุดกระทันหัน จงหงอู่เลิกม่านขึ้น หนึ่งอาชาปรีเข้ามา วังจือจ่อปลายดาบใส่แม่ทัพสวามิภักดิ์ จงหงอู่เจ้าจำให้ดี จงหงอู่ยิ้มรับ กำลังจะวางม่านลงก็ลังเลไปครู่หนึ่ง บิดาเจ้าคือใคร วังจือแค่นยิ้ม วังสือฉี หนึ่งอาชาจากไปอย่างองอาจห้าวหาญ จงหงอู่ค่อยๆวางม่านลง กระจ่างแจ้งโดยพลัน ที่แท้เป็นคนทรยศของเป่ยเหลียงไปซีสู่ กลายเป็นแม่ทัพชั้นต่ำที่มีหรือไม่มีก็ได้ในหอกระบี่ จงหงอู่ไม่ใส่ใจวาจาของวังจือ ขณะที่รถม้าเล่นเข้าใกล้จวนสกุลจง จู่ๆ จงหงอู่ก็ขนลุกชูชัน ก่อนหน้านี้แม่ทัพใหญ่สวมเกราะนำทัพอาชาเหล็กหนึ่งหมื่นลงใต้พบกับทหารม้าหกหมื่นซึ่งเป็นหน่วยเก่าของกู้เจี้ยนถังบริเวณรอยต่อระหว่างหลิงโจวและสู่โจว เป่ยเหลียงอ๋องออกโรง นำกำลังสยบชายแดน วังจือบุตรชายของวังสือฉีแห่งหอกระบี่ องค์ชายเจ้าข่ายอัญเชิญโถเงินไปซีอี้ จากนั้นก็ไร้ข่าวคราว ซื่อจือผมขาวโดยไม่มีสาเหตุ จงหงอู่กำหมัดแน่นเอ่ยพึมพำว่า หลายปีมานี้เจ้าทำสิ่งใดกันแน่ ก่อนลงจากรถม้า จงหงอู่เอ่ยเสียงเรียบ เจ้าไปมอบแท่นฝนมึก จงเฉิงซินทั้งกังวลทั้งดีใจระคนกัน สอบถามอย่างอย่างเชิง ให้คนอื่นไปมอบหรือ จงหงอู่สะบัดตบฉาดใส่หน้าบุตรชายในที่สุด พักปลามังกรทางนี้บรรยากาศกระอักกระอ่วนยิ่ง ประมุขหลิวและชายชราหลายคนต่างคุกเข่าคารวะซื่อจื่อเตียนเซีย คำเรียกขานก็แตกต่างกันไป บ้างแทนตนเองว่าราษฎรหญ้าแพรก บ้างไม่ลืมบอกชื่อบอกนามต้องห้าม กระทั่งฉายาของตนเองก็ไม่ละเว้น สีเฟิ่งเหนียนยิ้มพลางบอกให้พวกเขาลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่วนหลิวนีหลงที่ไม่เคลื่อนไหวเพราะความดื้อดึง และหวังต้าสือที่ตะลึงงัน สีเฟิ่งเหนียนไม่ถือสาแม้แต่น้อย บรรดาชายชราต่างกล่าวอำลา ประมุขหลิวส่งสายตาให้หลานสาว แล้วก็ออกไปปลอบขวัญคนในพรรค กล้าเอ่ยเพียงว่าคลื่นลมสงบ ไม่กล้ากล่าวว่าซื่อจือเตี้ยนเซี่ยมาเยือนพรรคปลามังกรด้วยตนเอง วังจือจากไปแล้ว ภายในโถงใหญ่ เหลือเพียงผู้รู้ใจของซื่อจือ ที่มีสิทธิ์ทราบเรื่องลอบสังหารที่ด่านเทียเหมิน สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยอย่างนึกสนุกว่า เลี่ยงซีเราพนันกันหรือไม่ เฉินเลี่ยงซียิ้มเอ่ยว่า พนันว่าเส้นฝนหมึกไปปานั่นจะส่งมอบมาหรือไม่ จงเฉิงซินจะมาส่งมอบด้วยตนเองหรือไม่ สีเฟิ่งเหนียนพยักหน้า ข้าเดิมพันว่าไม่มอบ ยังไม่ต้องเอ่ยถึงว่าคุณชายจงจะมามอบด้วยตนเองแล้ว หากเจ้าชนะ แท่นฝนหมึกตกเป็นของเจ้า เฉินเลี่ยงซีเอ่ยอย่างมั่นใจ เช่นนั้น กลับไปข้าใช้แท่นฝนหมึกนี้ ฝนหมึกวาดภาพ จะมอบภาพสามมังกรป่วนสมุทรให้ท่านหนึ่งภาพ สีเป่ยจือยกจอกชาขึ้นดื่ม เอ่ยเชื่องช้าว่า ท่านบีบให้จงหงอู่เอียงไปทางเยียนหวนหลวน สีเฟิ่งเหนียนนั่งกลับไปบนเก้าอี้ไท่ซือ คลายแส้มา เอ็นพิงพนักกล่าวว่า กลัวแต่ว่าเยียนเหวินหลวนจะไม่ตอบตกลงง่ายๆ แต่เพลิงกองนี้หากลุกโชนเกินไปก็ยากยุติ ข้าเองก็ลำบากใจ ไม่เช่นนั้น ให้จงหงอู่กลับจวน แล้วส่งสารลับถึงมือเยียนเหวินหลวน หรือไม่ก็ให้สมุนรู้ใจม้าเร็วแร่งแซ่ไปส่งข่าวจะดีที่สุด สีเป่ยจือสายหน้ากล่าวว่า เยียนเหวินหลวนรู้จักกาลเทศะ ขึ้นชื่อว่าพระพุทธรูปโคลนดิน เว้นแต่จงหงอู่ทุ่มเทครั้งใหญ่ ไม่เช่นนั้น คงสั่นคลอนพระองค์ใหญ่นี้ไม่ได้ หากยังเป็นแม่ทัพสวามิภักดิ์ที่ครองอำนาจในมือ อาจมีความเป็นไปได้บ้าง แต่บัดนี้สูญเสียอำนาจ เมื่อร่วงลงน้ำ เกรงว่าจะลากพระพุทธรูปโคลนดินลงน้ำไปด้วยกันได้ยาก สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยอย่างนักเลง เรื่องอยู่ที่คนกระทำ พวกเราต้องเชื่อมือจงหงอู ก่อนหน้านี้ สีเสียวให้สีเป่ยจือและเฉินเลี่ยงสี ยื่นฎีกาลับเรื่องการเปลี่ยนแปลงในทัพเป่ยเหลียง ทั้งสองต่างหนทางเป้าหมายเดียวกัน เสนอให้ลงดาบรวดเร็วสะบั้นปมพันกันยุ่งเหยิง ลงมือจากระดับสูงสุดก่อน ฉูลู่ซันรับตำแหน่งผู้พิทักษ์แดน สนับสนุนผู้บังคับการกองร้อยหนุ่มฉกรรจ์กลุ่มใหญ่อย่างไม่เคยมีมาก่อน เป็นข้อเสนอจากฎีกาของเฉินเลี่ยงสี บีบจงหงอู่และเยียนหวนหลวนออกจากชายแดน ให้ใช้ชีวิตยามเกษียณอยู่หลังม่าน เป็นข้อเสนอของสีเป่ยจือ เคล้าโคลงคร่าวๆ คือพวกเจ้าไม่ถอย ข้าจะให้พวกเจ้าไม่ถอยไม่ได้ หนึ่งส่วนเป็นกลยุทธ์เปิดเผย และหนึ่งส่วนเป็นกลยุทธ์ทางลับ หวังต้าสือคิดเอ่ยคำแต่ชะงัก ไม่กล้าเอ่ยแทรก สีเฟิ่งเหนียนหันไปยิ้มถามว่า เป็นอะไรไป หวังต้าสือถามด้วยสีหน้าประหม่า คุณชายสี ท่านเป็นซื่อจือเตี้ยนเซี่ยของเป่ยเหลียงจริงหรือ สีเฟิ่งเหนียนกระเซาว่า ห้ามท่องยุทธภพเหมือนเจ้าแล้วหรือ หวังต้าสือเกลาศีรษะยิ้มเซ่อซ่า ท่องได้สิ สีเฟิ่งเหนียนยิ้มถามว่า วิชาหมัดที่ข้าสอน เจ้าฝึกเป็นอย่างไรแล้ว หวังต้าสือหน้าแดง ฝึกอยู่ทุกวัน แต่คุณชายสี อ๋อ ไม่สิ ซื่อจือเตี้ยนเซี่ย ท่านก็รู้ว่าข้าโง่ ฝึกได้ไม่ดี สีเฟิ่งเหนียนยิ้มกล่าวว่า หากเจ้าฉลาด ข้าคงไม่ถ่ายทอดวิชาหมัดชุดนี้ให้ จริงสิ จะบอกให้ วิชาหมัดชุดนี้ หงสีเซี่ยงแห่งเขาบูตึงเป็นผู้คิดค้น เขาเองก็ไม่ฉลาด เจ้ามาฝึกก็เหมาะอย่างยิ่ง หวังต้าสือนิ่งงัน หงสีเซี่ยงเจ้าสำนักบูตึง นั่นคือเซียนขี่กระเรียนลงเจียงหนัน อีกทั้งควบคุมกระบี่เหินพันลี้สยบเขาหลงหูทีเดียว เจ้าสำนักหงยังฉลาดไม่พออีกหรือ หวังต้าสือที่ไม่ฉลาดของแท้ของจริงก็ไม่เข้าใจแล้ว กาชาจอกชาวางไว้ข้างมือ สีเฟิ่งเหนียนหงายจอกหนึ่งขึ้น รินส่งให้หลิวนีหลงที่ยืนตรงข้าม นางดื่มเถอะ นางรับจอกชาไป แต่ไม่ได้นั่งลง สีหน้าหมองกล่าวว่า สตรีชาวบ้านไม่กล้า สีเฟิ่งเหนียนมองนางปราดหนึ่ง พรุ่งนี้พักปลามังกรแขวนป้ายเถอะ วังจือจะหนุนหลังพวกเจ้า หลิวนีหลงกัดริมฝีปาก ก่อนส่ายหน้า สีเฟิ่งเหนียนรู้ว่านางดื้อดึงก็ไม่แปลกใจ ไม่ทำให้นางลำบากใจ จึงกล่าวอำลา เดินไปทางประตูโถงใหญ่ ก้าวข้ามธรณีประตู แล้วเอ่ยพึมพำกับชิงเหนียว จากนั้น หลิวนีหลงก็ยินเหรียญทองแดงเหรียญหนึ่งถูกโยนมาจากที่ไกล ครั้งนี้ นางไม่ได้ทำเป็นมองไม่เห็นเหมือนตอนอยู่บนเนินกลางทะเลทรายหมื่นลี้ แต่รับเหรียญนั้นไว้ ครั้งนั้น สีเฟื่องเหนียนเอ่ยหลักการเหตุผลบางอย่างให้นางฟัง กล่าวว่าเป็นคนต้องนอกกลมในเหลี่ยม นางก้มหน้าเอ่ยว่า พักปลามังกรจะแขวนป้าย สีเฟื่องเหนียนเดินจากไปไกลแล้ว หวังต้าสือถามเสียงเบา คนหนู พวกเราจะไม่ได้พบคุณชายสีอีกแล้วใช่หรือไม่ หลิวนีหลงพยักหน้า หวังต้าสือวิ่งมาถึงหน้าประตู รู้สึกระทมทุกข์เต็มหัวอก กลับเข้ารถม้าคันเล็กบนถนน สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยกับสีเป่ยจือว่า เดิมทีจะให้เจ้าเป็นผู้ว่าการหลงจิงจิน เพื่อทำให้สกุลจงแสลงใจ แต่คิดคิดแล้วก็ช่างเถอะ ให้จงเฉิงเซินเป็น เหมือนว่ายิ่งทำให้คนแสลงใจมากกว่า อันที่จริงไม่เอ่ยถึงเรื่องแสลงใจ เจ้าเป็นปาลีกระโดดประตูมังกร กระโดดข้ามยิ่งมาก ยิ่งเกินเลยยิ่งดี สีเป่ยจือไม่เหลือบตามอง ขานั้นก็ช่างเถอะ เฉินเลี่ยงสีขมวดคิ้ว ทั้งสามคนในรถ ต่างกระจ่างชัดแจ้งความในแฝงของสีเป่ยจือ สีเป่ยจือไม่เป็นปาลีตัวนี้ สำราญใจจะเป็นปาลีแม่น้ำ ก็เหลือเพียงเฉินเลี่ยงซี ปลาหลีบ้านกลางทะเลสาบสดับคลื่นแล้ว ผู้ใดสูงผู้ใดต่ำ ระยะทางพิสูจน์มา สีเฟิ่งเหนียนเหมือนไม่ได้สังเกตคลื่นใต้น้ำที่ก่อตัวภายในรถ ยิ้มเอ่ยว่า เพิ่งพบว่า หลายปีมานี้ไม่ได้เป็นพวกเสเพอันธพาลไปเสียเปล่า บัดนี้ไม่ว่าข้ากระทำเรื่องใดไม่สมเหตุสมผลอย่างไร คนนอกต่างไม่รู้สึกคาดไม่ถึง ใจมนุษย์ดั่งสายธนู เป่ยเหลียงเราก็เหมือนคันธนู ถูกง้างจนโค้งมากพอแล้ว ก่อนรถม้าออกจากเมือง สีเปยจือกำลังจะลงจากรถ ไม่ส่งเดินทางอีก เห็นจงเฉิงซินให้สมุนหลายสิบคนติดตามอยู่ไกลๆ เร่งรุดมามอบแท่นฝนหมึกไปปลาอย่างกล้าๆกลัวๆ ภายในรถม้า เฉินเลี่ยงซีรับแท่นฝนหมึกเรื่องชื่อมูลค่าเทียมเมือง ภายนอกรถม้า สีเปยจือปฏิเสธม้าที่จงเฉิงซินผู้ว่าการหลงจิงจิ้นคนใหม่จะมอบให้ จงเฉิงซินไม่กล้าขี่ม้าจากไป ได้แต่จูงม้าย่ำเดินเคียงบ่าเคียงไหล่กับผู้รู้ใจของซื่อจื่อเตียนเซีย หลังจากสนทนากันสักครู่แล้ว จงเฉิงซินก็เลื่อมใสจากใจจริง เฉินเลี่ยงซีวางกล่องไม้จันลง เอ่ยถามเสียงเรียบ เมื่อใดโลกล่าจะได้ร่วงรู้ว่าเตี้ยนเซี่ยเคยสังหารตี้อูเหอประมุขเขาถีปิงด้วยมือตนเอง สีเฟิ่งเหนียนมองเขาปราดหนึ่ง ยิ้มเอ่ยว่า เจ้าเด่นชัดว่ารู้คำตอบ ยังถามอีก เฉินเลี่ยงซียกยิ้มมุมปาก วันนั้น ข่าวลับสถานขวัญผู้คน แพร่จากหลงจิงจิ้นกระจายไปทั่วเปยเหลียง สีเฟิ่งเหนียนเป็นผู้บั่นศีรษะของสีไวหนัน ต้าอ๋องของราชสำนักเหนือแห่งเปยหมังด้วยมือตนเองที่ริมน้ำลั่วสุย และเคยบั่นคอตี้อูเหอด้วยมือตนเองที่เทือกเขาโหราน และสองเรื่องสถานฟ้าสะเทือนดินนี้ ไม่มีผู้ใดสงสัย เพราะผู้เอ่ยปากคือสีเป่ยจือ หลานชายของสีไวหนัน สองกะโหลก เฉลิมฉลองเป่ยเหลียงใหม่